มันก็มีความฟุ้ง ความฟุ้งก็เป็นเรา เราเป็นผู้ฟุ้ง ในความฟุ้งนั้นก็มีเวทนาไม่สบาย มีอาการทางกายนั้นไม่สบาย รูปธรรมก็ ก็พิจารณานะ พิจารณารูปธรรมด้วย เวทนาด้วย แล้วก็ความฟุ้งด้วย ก็จิตกับความฟุ้ง ความฟุ้งนั้นเป็นเรา เมื่อเราไม่ได้ดู เมื่อเราดูความฟุ้งนั้นก็ไม่เป็นเรา มันก็จะแยกออกมา ในขณะเดียวกันเรากำลังเกิดสมาธิ สมาธิก็เป็นเราอีกทีนี้ โอ้ เรากำลังจมอยู่ในอารมณ์สมาธิ เราก็ดู เอากาย อาการสั่นสะเทือนตึงหย่อนเย็นร้อน รูปกายนั้น ตั้งอยู่ในอาการใดๆ มีลักษณะอย่างไร เวทนาคือความสุข สัญญาก็หมายเวทนานั้น สังขารก็ปรุง ปรุง ปรุงสมาธินั่นแหละ ปรุงเวทนานั่นแหละ ปรุงสมาธิ อารมณ์สมาธิ ปรุงจิตให้มีความเป็นสมาธินั่นแหละ มันนิ่งๆ แล้วก็มัน มันเสพเวทนานั้นอยู่ ก็เป็นสมาธินั้นก็เป็นเรา ถ้าเราไม่รู้ เราวิจัยดู โอ้ สมาธินั้นไม่ใช่เราเป็นผู้เป็น จิตมันก็จะถอนออกมาจากสมาธิ มาเป็นผู้ดูเวทนา เราก็เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเรานะ ในอารมณ์นั้น เหมือนกันนะ นั่งสมาธิอยู่เราก็เป็นผู้นั่นแหละ เป็นผู้นั่งอยู่นั่นแหละ นั่งไปด้วยความเพียรของเรานะ นั่งไปแต่ไม่เห็นเรา ไม่เห็นว่าไม่มีเรา เห็นแต่เรา เป็นผู้นั่ง เป็นผู้สุขผู้ทุกข์ ผู้กำลังเสพเสวยอารมณ์อยู่ อันนี้ก็ว่ายังไม่ละตัว แต่แท้ที่จริงว่าตัวตนไม่มี เนี่ยเราต้องฉลาดนะ ต้องออกจากสมมุติทั้งปวงได้ ดังนั้นรูปแบบวิธีการต่างๆนั้นเป็นเพียงแนวทาง แต่ยึดถือไม่ได้ ใครยึดก็มีตนขึ้นมา แล้วก็ไปติดนั่นแหละ ติดรูปแบบวิธีการ ติดแม้กระทั่งเวลานะ จริงๆเขาเรียกว่า แม้กระทั่งความหมายรู้ต่อเวลาก็ยังต้องทิ้ง ให้มันอิสรภาพแม้กระทั่งเวลานะ อิสรภาพในเวลาในกิจกรรมทั้งหลาย หรือว่าให้มันเป็นแบบว่ามีความเป็นอิสระในการปฏิบัติ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเวลาและก็กำหนดอะไรต่างๆของเรา มันมีก็ละมันไปนะ บางครั้งทิฏฐิความเห็นของเรา เราก็ทำไปด้วยความเห็นของตัวเองนะ แล้วมันก็อยู่ในสมมุติของเรา ต้องทิ้งไปอีกนะ ถ้าไม่ทิ้งก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ทิ้งก็ติด และก็เนิ่นนานเนิ่นช้าอยู่ตรงนั้น ไม่ทิ้งทิฏฐิความเห็นของตน แล้วก็ตัณหาความอยากของเราด้วย ก็อยากจะได้ อยากจะเป็น อยากจะสมดังใจปรารถนา ถ้าไม่ทิ้งก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละนะ ถ้าทิ้งได้ก็มันก็จะเข้าใจ